สวัสดีจ้าพี่น้องทักทายกัน ช่วงสายจ้า น้องจ้า พ่อคำม่วน พูนค่ะกับต้นไม้เรา อยู่กับต้นไม้เด้อพี่น้องจ้า แดดปานใดก็ว่าบ่แดดเด้อค่ะเบิ่ง เราว่ามันได้สนห่มแล้วเราเลยไปย่างเลาะเบิ่งดูความสุขแล้ว พุ่นล่ะ พุ่นล่ะจ้า ตื่นขึ้นมาย่างเลาะต้นไม้ก่อนจ้าพี่น้องจ้า ย่างเลาะต้นไม้ต้นไม้ก่อนเลยโอ้ยความสุขแล้วเนาะเราในไม่อยู่ใน กับสิ่งที่เราฮักเนาะค่ะฮักมากหลายต้นไม้พี่น้อง นั่นล่ะคือพ่อคำม่วนจ้ะ ผู้ใดตัดต้นไม้แล้วกิ่งไม้แล้วกิ่งเดียวที่เราเครียดแหง จมบ่เลิกบ่แล้วเด้อจ้ะเกี่ยวกับกิ่งไม้แล้วนะ ต้องให้เราได้ตัดแต่งเองจ้ะตบเฮาเฮ็ดนี่มันรกหูรกตาว่าจ้ะเฮาอยากเฮ็ดอยากอยากทำความสะอาดให้เรา แตะบ่ได้จ้ะเราต้องมาเฮ็ดเองเท่านั้นค่ะเราค่อยถูกใจเรา <laughs> เรามักต้นไม้ค่ะพี่น้องจ้าเบิ่งว่าฮอดเมื่อคืนนี่ก็ย่างเลาะเลยเด้จ้ะเมื่อคืนเราก็ย่างเลาะเด้แต่ว่าแต่มันมืดเนาะแต่เลยบ่ได้บ่ถ่ายไป ก็ได้ค่ะเบิ่ง ได้พักผ่อนเต็มที่ลุกขึ้นมากันนี่แหละจ้ะพี่น้องจ้า อยู่กับต้นไม้ต้นไหลความสุขของเรา เนาะ เอา ถ่ายให้เบิ่งพี่ให้พี่น้องเขาได้เบิ่งว่า เราเฮ็ดขึ้นเราตื่นขึ้นมาเราเฮ็ดอีหยังแหน่เราเป็นจังได เบิ่งเบิ่งเขาย่างไปหาเราดูพี่น้อง ย่างไปหาเราดูพี่น้องเราเฮ็ดอีหยังไปไปถามเรากันนะ <laughs> คุณ สวัสดีช่องต้าวลูกตาลแน่
ดีครับ
<laughs>
สวัสดีครับ
ตื่นขึ้นพี่น้องของมึง บ่อยนั่นนี่จ้ะเราย่างเลาะต้นไม้เนาะตื่นขึ้นมาก็ได้
ยังก็ยังบอกอยู่ที่เก่าไม่กินนะพี่น้องเด้อ ไม่ซอยกินนะ
พวกพี่น้องมึงอ่ะหมุนเข้าไป หมุนเข้าไป เอาหมุนเข้าไปพี่น้อง
สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงสุภูสุคนครับ คำมาดพรคุณเดชเพชรบ้านแพงครับผมก็ตื่น <laughs> บ่ได้นอนตอนนี้มาฮอดหน้าครับมาฮอดหน้ากันเลยย่างเบิ่ง ต้นหมากรากไม้ บ่ได้ อยู่กับ หน้าเป็นเดือนสองเดือนก็ โอ้ใหญ่เร็วเลยต้นไม้นะครับกลับมากับแปลกหูแปลกตาอีหลีเลย พี่น้อง แปลกหูแปลกตาใหญ่ เขาก็โตของเขาทุกวันน่ะเนาะต้นไม้เนาะแต่ว่า คันเราอยู่นำซุมื้อมันบ่ฮู้จัก แต่ว่าคันออกบ้านไปนั่นสิฮู้ดอกว่ามันใหญ่ เป็นฮ่มแล้วเป็นฮ่มแล้วพี่น้องเอ้ย ต้นพะยุง ใหญ่หมดแล้วเป็นฮ่มแล้ว ต่อไปก็จะมีแต่ลมลื่นห่ม ห่มไม้ ไม้พะยุง <coughs> ไม้ยุงสูงกว่าไม้ยาง รถไฟหล่มทับทางคือเพชรพินทองเพิ่นว่า เป็นคนที่มักไม้พะยุงเป็นพิเศษเลยครับ บางเทื่อเพิ่น มีความหวังดีเพิ่นอาจจะบอกว่าโอ้มันอันตราย การปลูกไม้พะยุงเป็นต้นไม้ที่มีราคาสูง เราอยู่นอกเพิ่นจั่งซี้บางเทื่อมันก็เกิดในอนาคตมันก็จะเป็น เอ่อ อิหยังกะมันเป็นของมีราคา
ต้นไม้น่ะพี่น้องจ๋า มาฮอดเมื่อคืนนี่ก็ย่างเลาะเลยเด้จ้ะเมื่อคืนบ่ได้ย่าง
ปลูกไม้พะยุงนี่ว่ามัน
มันมืดเนาะแต่ได้
ใส่ทองพุ่นนี่เพิ่นว่า ความอันตราย
ได้พักผ่อนเต็มที่ลุกขึ้นมากันนี่แหละจ้ะพี่น้องจ๋า อยู่กับต้นไม้ต้นไหล
อืม
เนาะ
เติบใหญ่แล้ว
ไปไหนเบิ่งงานแหละพี่น้องเขาได้เบิ่งว่า เราตื่นขึ้นมาแล้วเฮ็ดอิหยัง
อยู่ห่ม อยู่ห่มเสวะ
ย่างหาแล้ว
<laughs>
ย่างหาแล้วพี่น้องเอ้ยเฮ็ดอิหยังไปไปถามเรากันนะ คุณ สวัสดีช่องต้าวลูกตาลแน่
ดีครับ ทองเจ้าลูกตาล
ขึ้นใช่ไหมค่ะเว้ย โอ้ยนั่นนี่จ้ะมาย่างเลาะต้นไม้เนาะตื่นขึ้นมาก็ได้
มะม่วงก็ยังดกอยู่คือเก่ามากินนะพี่น้องเอ้ย มาซอยกินนะ
จะสุกแล้วเนี่ยอันนี้แก่แล้ว กินบ่เอาบ่
ม่วงกระดกดกดกทุกปี
เออ ขนาดเก็บเก็บไปลายเลยด้วยนะ
เบิ่งวิวพี่น้องเอ้ย แบ็คกราวด์ก็จะ ถนนใหญ่ ถนนเส้นสองศูนย์หนึ่ง วิ่งระหว่าง นั่นน่ะ ฮอดกรุงเทพ ก็ต้องผ่านเส้นนี้ โอ้ต้นนี้คือดกแห้งแท้ อะหยะเลยพี่น้อง